ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้กล่องนี้มีตัวหรี่ไฟด้วยนะ มา เร่งแสงหรี่แสงครับ ครับนี่ก็ไปซื้ออะคริลิกมาอะคริลิกกับ ฟิวเจอร์บอร์ดไว้ปิดตูด ก็สติกเกอร์ แล้วก็พวกกล่องไฟซิลิโคนอะไรต่างๆนะ ก็อันนี้จะเป็นอลูมิเนียม ที่เรามาทำขอบมันนี่ร้านอลูมิเนียม ตอนนี้ราคาอะคริลิกแพงมากตอนนี้ อันนี้ผมก็ได้งอมานะ อลูมิเนียมเพราะว่ามัน งอฉากมาเลย เพราะมันนั่น มันเข้ารถผมไม่ได้นะ มันโผล่เยอะ เมื่อกี้ที่มันโผล่มาท้ายกระบะ ถ้าตัดครึ่งๆนะเส้นนึงมัน6 เมตรใช่ไหมตัด3 เมตรปุ๊บมันจะโผล่มานี่เลย โผล่มาเยอะเลยอ่ะกลัวคนมันโผล่เฉียงมาอย่างนี้ด้วยนะ กลัวคนชนคนอะไรเงี้ยก็เลยอันนั้น อะคริลิกนะ อะคริลิกแล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ดไว้ปิดท้ายนี่เป็นอลูมิเนียม ไม่ทำขอบ ว่า นี่เอาขึ้นท้ายกระบะมาเลยได้งอฉากมาเลยแล้วก็นี่ เป็นสติกเกอร์ดำ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยๆส่วนสติกเกอร์ตัวหนังสือผมสั่งตัดไปแล้วนะ ก็ รอคิวเขาตัดให้ตามคิวนะ ก็รอคิวว่า จะได้วันไหน ก็เดี๋ยว เราก็จะเอาไฟเอาอะไรมาใส่ตัวนี้ อันนี้เราก็จะทำโครงป้ายไว้รอ ได้สติกเกอร์มาแล้วก็ตัดเลย โอเครอติดตามนะครับ ผมก็ ไอ้นั่นนะวัดขอบดูนะ เหลือตัดอะคริลิกนะอันนี้เป็นอลูมิเนียมนี่เข้าฉากแต่อยู่ร้านมาเพราะว่าออกมาไม่ได้ นี่ แผ่นอะคริลิกดำนะครับ สีดำ ก็เหลือ เอาอลูมิเนียมเข้าฉากตีวงให้เป็นสี่เหลี่ยมนะ เดี๋ยววัดลองดูกัน นี่ครับนี่ก็ผมก็ทำขอบนะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ติดนะยังไม่ติดขอบมิเนียมนะ นี่มันแค่กรีดสติ๊กเกอร์เราจะยิงซิลิโคน นี่เราเตรียมยิงซิลิโคนแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมทำก่อนนะ นี่นะครับ ผมก็จะติดซิลิโคนนะ นี่ทำเสร็จหมดแล้วนะกรอบอลูมิเนียมมันนี่ ต้องอัดไปให้หน้ามันสัมผัส ไปซิลิกโดยตรงนะ ครับด้านหน้าหน้าตาอยู่อย่างนี้ นี่ก็ตัดสติกเกอร์มาแล้วนะครับ วัยรุ่นหมุนหม้อ ขีด80มัดแล้วก็อันนี้ ตัดมาแล้ว ก็เหลือใส่ป้ายนะ นี่ป้ายก็ทำไปแล้วทำกรอบป้ายไว้เมื่อคืน
เมื่อคืนเมา
ก็อันนี้ใส่ ถ้าลอกอันนี้มันออกจะเป็นสีดำนะ เดี๋ยวเราใส่ป้ายกันครับ เรียบร้อยนะ
ตอนไง
ก็ทาบกับไอ้นั่น กับป้าย นี่ผ่านกล้องมันจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะแกะสติกเกอร์สีน้ำตาลที่ปิดอะคริลิกออกแล้วก็ เอาตัวหนังสือใส่ป้าย ก็ต้องตีเส้นตีอะไรให้ตีบรรทัดให้มันก่อน โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดสติกเกอร์นะ อะคริลิกดำเงาครับเงาใส่ไฟเข้าไปนี่สวยเลยเด่นเลยอะ ป้ายร้านวัยรุ่นหมุนหม้อขีด80 บาท มัด100 บาทครึ่งโล350กิโล550 บาท โทร 0839475895 บัตร สนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้าไปได้นะครับผมแต่ป้ายไฟเนี่ย ติดต่อผมมาได้ แต่ว่าส่วนใครสนใจใบก็ ติดต่อพี่เขาไปเลยนะครับเบอร์นี้เลย อันนี้นะ ก็เราก็เจาะใส่ไฟทดลองตัวเลี้ยวตัวหนึ่งนะ นี่ ว่า ใส่ไฟเข้าไปแล้วมันโอเคไหมเนี่ย ใส่ไฟไปแล้วมันโอเคไหม ผมก็ทดลองแล้วตัวหนึ่ง นี่นะ กล้องไม่โฟกัส วัยรุ่นหมุนหม้อ วัยรุ่นนี้ก็ใช้เป็นสีแดงหมุนหม้อสีเขียว ก็เดี๋ยวรอดูนะ นี่ผมก็เจาะ นี่เจาะ หลอดสว่านเห็นไหมเล็กๆเจาะแล้วก็แทงหลอดลงไป ว่าวัดว่า หนึ่งหลอดห่างกันเท่าไหร่เท่าไหร่ ได้ขนาดได้อะไรแล้วก็เจาะลงไปเลย โอเค อันนี้เราก็ฝังเสร็จแล้วนะ ฝังวัยรุ่นหมุนหม้อเสร็จแล้ว มีสีแดงสีเขียว ก็เหลือพวกราคากับเบอร์โทร โอเค นี่ก็เป็นด้านหลังนะเห็นไหม ขาไฟมันโผล่ขึ้นมาอันนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นคล้ายๆประมาณนี้นะก็เลยเก็บรายละเอียดตัดพวกขาที่มันยาวๆออก เอาต่อไฟ โอเคนะเดี๋ยวผมจะมาเชื่อมบัตรจีต่อ ก็เรียบร้อยนะครับ เดินระบบไฟเห็นไหม ใครไม่เคยทำก็จะงงๆนะ เราก็จะปิดฝาหลังแล้วก็ใส่กล่องไฟ นี่เป็น สวิตชิ่ง 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ มันก็เป็นตัวหรี่ไฟ แยกมาจากกล่องนี้นะ แยกมาใส่กล่องเดียวกัน โอเคผมจะประกอบปิดฝาหลังแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้กล่องนี้จะมีตัวหรี่ไฟด้วยนะ มา เร่งแสงหรี่แสงครับ ผมประกอบใส่กล่องนี้ไว้นะ ก็ด้านหลังก็จะเป็น ฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้เลย มีขอบอลูมิเนียม นี่ก็ไปห้อยเลย ก็เลย โอเค เราไปส่งลูกค้ากัน ครับนี่มาส่งป้ายนะครับ ก็เราจะห้อยตรงนี้นะ เดี๋ยวดู ครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับส่งงานเรียบร้อย ตัวนี้เป็นหรี่ไฟด้วยนะ กล่องหรี่แล้วก็กล่องแปลงไปตรงนี้ ก็หรี่ไฟ ป้ายไฟป้ายเชียร์ป้ายร้านนะครับ สอบถามมาได้ ก็เรียบร้อยนะครับผมส่งงานนะครับแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ป้ายไฟป้ายเชียร์